เออเอาไงดีว่าจะกูจะข้ามยังไงวันนี้ไม่รู้เยอะจริงๆอ้าวสวัสดี <coughs> อยู่ช่วงการบริแข่งอะไรกันแข่งกันนะครับเฮ้ยใครเยอะๆอย่าได้นะ ไอ้กินชั่วเก่งการจำลองให้เกิดแกเป็นลูกอ่าวเรานี่ อย่าอ้า ผมมันรอกินแล้วมันจะไม่ จะคนวันนี้อยู่มา สี่ทุ่มแล้ว ผมก็เป็นอะไรครับไม่เป็นไรเอ้ย เยอะเอ้ย <coughs> เออเราชนอาย แกจะร้องนี่เป็นเกมที่สุดใช้ได้ครับผมออนเด็กเออชอบดูนะ เล่นสุดใช้ได้เลยอยากให้เล่นเล่นดูนะเกมจะร้องง่ายเขากินสุดใช้ได้เลย ไอ้เขาคนนี้กูหาเออเออผมไม่รู้ขอเลย เฮ้ยนายมานี่ดิ ไอ้ ไอ้มานี่เลย นี่มานี่เลย มานี่เลยนายเอ้ย กูกูจะเปล่าไว้กูกูจะเปล่าไว้ อ่ะเอาเลย เชิญเลยเชิญเลยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ เออกูด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ยมานี่เลยเจ้าฉันมันเจ้าเอ้ยไอ้ว่าคนถึงโชค ขอพูดได้ไหม ขอพูดได้ไหมจริงแล้วอันนี้ขอร้อนอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอร้อนนะ อันนี้ขอขอว่าวันนี้ผมจะขอออนขอออนมัน ไอ้มันจะเกลียดกูบอกเฮ้ยมันจะเกลียดกูบอกว่าไม่เกลียดกูจะทิ้งมึง เออเออกูโดดไปดีวะเนี่ยแค่ทิ้ง เกลียดกูกูเสียอายนอนเฮ้ย ฮะไอ้เด็กจอยไม่เท่าไหร่เว้น เอออายก่อน ขอร้องคือง่ายคือผลขอวันที่มันแค่แค่ห้าวันพอเลย วันจันทร์วันอังคารวันพุธพอนะครับ ก็คือวันวันอื่นก็วันเสาร์วันอาทิตย์พอต้องทำคิดนะว่าไอ้ว่าวันเสาร์วันเสาร์ดีวันศุกร์คือวันหยุดของเลยแค่วันหยุดแค่วันเอาคลิปพอ แต่ว่าวันเสาร์ที่คือวันอังคาร ก็คือ เฉยๆเป็นวันที่ เป็นวันอะไรก็ได้คือจะคิดก็ได้หรือไม่ต้องคิดก็ได้คือเรื่องของผมได้เลยดีดีไหมล่ะ มึงจะไอ้มึงจะมึงจะเกลียดกูกูฆ่าแม่งอีก เฮ้ยอย่าห้ามดิเขาไม่ดีนะอย่าห้ามเขา เธอนิสัยไม่ดีเธอก็โดนเธอก็โดนหักเลยเออจะโดนหนักขึ้นอีก เดี๋ยวเธอจะโดนกี้อ่ะเราขอชีวิตเลย ผู้คนคิดจะไหมคนนิสัยไม่ดีเขาชอบคิด เอาไป แล้วก่อนเขาเธอจะไปถึงเขา เอาเอ้ยเอาเอาเอา เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเราหัวก่อน มันจะไม่รอดนอน นี่เลยเธอไม่นี่เลยกูจะจัดจะจะจะกัดเธอให้เธอลองกี้หาแม่เธอเลย วันนี้ดิเธอก็ฉันก็กันเธอด้วยเธอด้วย จัดการให้เธอลองกี้หาแม่เธอเลย เธอไม่รอดนอน เธอไม่รอดนอน เธอรู้อนาคตใช่ไหม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่ฉันจะให้เธอ จะทางเขานะโหกี่สูงยิงมาเลยไม่ได้นี่เธอนี่มันเธอไปกิ้งไก่แล้ว ยุ่งค่ะ เออแล้วก็เธออายแล้ว ขอโทษนะ ช่างแม่งแล้ว <laughs> เอา ไม่มีอายแล้ว ไม่มีอายกูสั่นออกเหมือนกัน กูไม่สนความลับกูไม่สนใจแล้วของกูคนไปเบื่อโลกมากเลยความลับคือการ พักกันเสยนานไอ้ความลับของไอ้เก๋นะ เพราะเราไม่เคยได้ไม่เคยได้วัดสักที อันนี้ ไอ้นะไอ้ผู้ชายที่จะป้อนนะฮะ เออผู้ชายที่ยอมทิ้งเลย วันนี้เลยผู้ชายคนนี้ก็โดนหนักเลย ไม่รู้จัดหนักไม่รู้จัดหนักแม่งเลยไหม จัดหนักแม่งเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย อะไรมึงจะร้องขอชีวิตยังไงวะ อยู่ข้างหน้าไปเลย เอ้ย หน้าไปเลย ไปแล้วเก่งเสร็จแล้วหนีดีกว่า เอ้า เก่งเสร็จแล้ว ไอ้พวกดีเพื่อนเออนี่นะขอเออเลยนะ ช่วยทำอะไรแกเหรอไอ้เจ้าแค่แค่ไปจะฆ่าแกเฉยไปจะฆ่าร่างแกซะ เพื่อนเออเพื่อนด่วนอะไรเหรอ เธอโอสอนี่คือโอสอ อะไรไปดิ อย่าเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเกมใหม่เขาเปลี่ยนเกมใหม่มันจะเปลี่ยนดาไหมเปลี่ยนดาไหมเขาเอออย่าเธอใจเย็นก่อน ดูเองอย่าทำแบบนี้นะไม่ดีนะเอง เสียงหวานเลยเธอใจเย็นก่อนสิ ว่ามันจะแฟนกันรู้ว่ามันจะคนอื่นรู้จัก ไอ้เวน ตายเองก็ได้ เดี๋ยวมันคือด่านอะไรไอ้เหี้ย เวลานี้คนเกลียดคือด่านรถไฟอ่ะเกลียดมาก ไม่เธอโอ้แสะนี่เลยหารถไฟก่อนนึง เฮ้ยด้วยเกิดอะไรขึ้นไหม เออแม่งเลยคิดว่า ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกหนอท่อมานี่เลย มันคือหนูท่อมึงถูกกระจะ มึงถึงท่อไปดูซะ เอ้ย มึงพูดเหมือนหนูท่ออย่าวางกูหน้าเขาร้อนแล้ว มันจะฆ่ากูคือวันไทยไม่อาย จริงๆเธอที่เราเคยรู้จักนะ เออว่ะรู้จักดีกว่า เธออย่าทำนะเธออย่าทำ เดือดโง่เนาะ มาแกล้งกูดิแม่งเอ้ย เธอใจเย็นสิ เมื่อยมึงอายนะ มึงอายใช่ไหมอย่าโยนอย่าโยนท่อสักอย่าท่ออย่าอย่าโอ้ยโอ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย มีท่อ กูอยู่กับใครกูอยู่กับ อยู่กับหนู ฉันอยู่กับหนูอ่ะก็ได้ช่วยด้วยฉันจะเป็นบ้าแล้ว เมาเออ เออเออเมาเออเออ เออ โอ้โอ้โอ้ เอาอีกเอาอีกกูอย่าอายว่ะกูอย่าอายว่ะ เมาเยอะหน่อย เฮ้ยเมาเยอะ มึงคนไหนที่มันรังแกกูวะ นี่เลย กูเจอละ มันนี่เลยเอลแซะมึงเคยทำกูไว้ไหมมึงกูคือเป็นบ้าคนเธอเนี่ย เธอจะฆ่าเราเพราะเธอจะเปลี่ยนให้เราเป็นเป็นหนูท่อ วันนี้โอแซะ ไม่เธอแต่เธอเธอเธอรักกันไปเธอไม่ชอบ เธอนี่โอแซะจริงๆว่ะ ขาอย่างมันไม่ดีนะเพราะดูร่างกายมันไม่เหมือนนี่เนี่ยไปซะ ท่อนี่เหม็นมากเลยคนนั้นจะอายกว่าฉัน นี่เนี่ย <laughs> เอ้า อย่าพาเข้าไปนะฉันจะฆ่าแกเอง อ่าฮะฮะเกลียด มึงจะฆ่าไงล่ะนี่เนี่ย เป็นการฆ่าที่น่าเกลียดมาก <laughs> จริงนะกูไม่ใช่คน อะไรมาเฮ้ยห้องเข้าอ่ะ นี่เลยนะเอ้ย เข้าใจมันจากกินกูได้ไงวะ ไม่ไงเอาเอาไงเอาไง ได้ได้ได้ผมเอาไม่อยากโมโหนะ ผมไม่อยากโมโหนะ นี่เลยโอแส ไอ้สัสขอ ว่าได้สุดโอได้ไหม เอ้ยพวกนี้สุดเลย อืมไอ้ด่าไปคือด่านี่กูชอบน่ะพวกเกไม่เยอะแน่นอน การแก้แค้นมันมีเยอะนะ ผมมีมวยสิมวยนะคะเอาไหมครับ จะแดกมวยไหมครับจะแดกไอ้ไอ้สัส ไอ้เหี้ย นี่แหละสิมวยจะไหม กูไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยมีอันนี้สุดแล้วนะเนี่ย นี่เลยโอแซ เอ้า <laughs> อันนี้แกก็ใช้นิ้วทอดนะเอาให้มึงทอดเหรอ เอาไป ในที่เดี๋ยวทอดมันเหม็นที่หาเลยเหม็นมึงขี้มาอันนึง ช่วยใครก็ได้ช่วยกูด้วย ไม่ช่วยนายคือฆ่าฉันเฮ้ย ไอ้นี่ไอ้ไอ้ทีวีกูจะฆ่ามึง มึงทำอะไรไว้ มึงทำอะไรเขาไว้ กูให้อาใช่แค่ใหญ่ทรมานแกเฉยๆนะ แกให้ทรมานแกเฉยๆนะไม่ก็หัวละ อันนี้มึงจะทรมานกูใช่ไหมมึงทรมานกูใช่ไหม ไม่กดแรกเลย ไป เอาไปไกลเลย โอ้โหมันฟื้นมาเฮ้ยเขาดีทอดนี่นั่นอายนะ เชื่อ ไม่นายอะไรอะไรเก่งเหรอเก่งเหรอเชื่อ เอาไงเอาไงเชื่อ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเข้าเข้าดิ นี่แน่อยู่หนูท่อไปซะ นี่ไงหนูท่อไปฉัน วันนี้ผมคำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวคำนี้ภาษาดา ทีวีมึงอายจะว่าโอ้โห นี่แน่อยู่หนูท่อไปซะเจ้าหนูน้อยไปซะ นี่แน่ฮิฮิกันหนูซะนะ ฮิฮิขำขำขำฮ่าฮ่าฮ่ากูขำเหลือเกินสัตว์จะที่ทำแกล้งนายที ฮิฮิฮิ หนูโฟลเดอร์ เอ้ามีทำไมเอาเนี่ยนี่ เออไอ้อย่างนี้กูชอบมากนะครับทุกคนไม่ออกว่าผมชอบเพราะอะไรไหม ดูนี่เออไม่นานเจ้าขอทดสอบเธอนะ มาไม่นานไม่นาน ขอเธอหน่อยที่ขอทดสอบเธอหน่อย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเธอมีความผิดที่เหอเออเธอเผลอไปเหยียบอินฉันก่อน ของเธอลาก่อนนะ อ่ะมันไม่โดนปะ เธอเธอทำกูดิ มันก็เข้าอาก่อนไอ้ที่ เออขอโทษที่พยายามไปเยอะนะเพราะมันเป็นความที่โมโหไม่อยากอยากมาอบายโลนเธออยากเธออยากกินเธออยากใช้เครื่องนี้ไหม ใช้ใช่ไหมได้เลยเธอจะใช้ เยอะนะ ไอ้เครื่องนี้เสียป่ะวะ โอ้ถ้าเสียนะโหแม่งเอ้ย จะคิดอะไรไอ้นี่มันเคยแกล้งเอาเกินไหมเขาเคยเอาอายไหม ฉันไม่ฆ่าเขาเหรอไอ้แค่ขังเขาเอาล็อกเกอร์ไม่ใช่น่ะ นี่เลยแก แกเอาอะไรวะ ไอ้ไอ้หัวทีวีเพื่อนแกจะไม่รอไอ้นอนนะเอาด้วยเพื่อนแกจะไม่รอ กูอยากกูอยากเจอผู้สร้างเกมว่ะไอ้หนังนี่ไหม ไอ้ที่มันจะฟังหัวเขาขาดอ่ะทำไมเขาไม่ใส่มันดีขึ้นวะ ก่อนแม่งฟังหัวเขาอายนะ เอาเอาไปเขาดิ ยังมันจะฆ่ากูบอกว่า เอ้า เออมึงจะฆ่ากูหน่อย ทำอะไรไม่ได้เลยเออดีมาก ไอ้คนที่ฆ่าแต่กูจะฆ่ามึงเอาอะ เอานี่เลยนะ ไอ้อยู่น้อยไม่ก็พูดหรอฉันจะให้ฆ่าแกทรมานนะ เขาจะไม่รอดแล้วคนที่สักเขาทำ คนที่เขาจะไม่รอดแล้ว อยู่เลยเขาจะถูกกักขังนะพูดฉันเราฉันว่าฉันเป็นคนนะเอ้คนนี้ฉันไม่ชอบเป็นคนนี้เลย ไอ้ว่ามึงออกดีด้วยวะ เฮ้ยเราก็งอนนะเรา <coughs> เราไม่เข้าใจมึงทำมือไหมวะ มันโอ้นี่มันแย่นะ มันมีคนหนึ่งที่น่าสมเพช นี่เลยพวกนี่ทีวีมันนี่เลย ถ้าจะแกทรมานแกจะรู้แกไอ้ข้าไม่สนใจแล้วแกจริง ไอ้มันทำมันแกจะอร่อยฉันไม่สนใจแล้ว จะทำสิ่งที่เขาทรมานสุดในโลก ก็คือการกักขังตลอดกาลที่จะออกไม่ได้ออกมาจากอันตรายเท่านั้น นี่คือที่ที่น่ากลัวมากอันนั้นคือรังแกฉันเยอะ ฉันรังแกแค่อยู่ในท่อฉันไม่เคยฆ่านายเลย อันนั้นไอ้นะฉันไม่เกี่ยวด้วย ไอ้บอกฉันฉันฉันไม่ผิด เอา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 ไม่ได้กูจะอยากเกมเลย สังเกมอะไรอยู่ที่อลอกการไอ้พูด บ๊ายบายแค่นี้นะครับ ฮะ มึงตายเหรอ มึงกดแค่นี้เหรอเฮ้ย นี่ นี่ออกซะ เว้ยเลยวันผี กดได้เปล่าไม่ได้ก็อันใจนะครับ อันใจได้เปล่า ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า ขอแล้วเบื่อแล้ว ไอเกมมานี่แหละขอขอเดินกันละอีกอันนั้นนะครับไอเกมที่สุดได้นะครับมีด่านที่น่าสุดนะด่านเนี่ยด่านเสือไอบินด่านอะไรเดี๋ยวด่านนี้ข้อชอบนะไอด่านนี้จะมีชีวิตนะชีวิตนับทีนึง เคยไปเอานะครับ หาได้ไงก่อนอันนี้ขอขอก็จบคลิปมันไม่เป็นนานพอเลย ไม่นานนี่จะไปไหนจ๊ะ เอ้ยให้ทำไมเราเก่งนะ นี่ให้เราเก่งนะเราช่วยเก่งนะเอาไปเลย เราเก่งนะเราคนดีนะเราช่วยได้ นี่เลยเออสิเออสวยใช่ไหม มาผังเลยไอ้อ่อนนะ <laughs> หน้าขำ เก่งเก่งที่โคตรหัวหน้าหัวน้ำผี ไอ้แม่ หัวน้ำผีมาเลย เธอโอ้โห อันนี้เธอครับเธอได้อักขาทิ้งหรือเปล่าวะมันไม่โอไม่มีวะ เออ วัวนะเขาเอาอายเหรอกูว่า มาดิมาดิ ใส่ดินะโม อ่านี่เลยจากเธอดีกว่า พาเธอไปเอ้า มันชอบเล่นเหรอเกมมันอยู่ได้ขอไม่อยากทำกูเท่าไหร่ ฮ่ามาเอามาง่ายจุงวะ อันนี้ยากเลยวะเขาจะเธอจะไม่เห็นเรา ใช่อันนี้ยากไงเหมือน เหมือนอะเหมือนเอาวีเขาแต่อันนี้ยากเขาไม่เห็นเขาเห็นเราเลย ทำไมคนใช่ไหมไม่เห็น ใช่ไม่เห็นเราเลยเขาไม่เคยเห็นเราเลย เห็นกูได้ไงวะ เฮ้ยเมื่อกี้โปโปไปเนี่ยเอ้ยคนจะด้วยมันจะฆ่าผม เออฮือฮือ เกมนี้มีแฟร์เราฆ่ากันเจอ กูเกิดกับเองกันพวก ไอ้ด่านนี่อ่ะเอาด่านอะไรวะ เออด่านนี้ผมพูดถึงด่านนี้พูดถึงสุดดีอยู่ ผมจะหาใช่ไหมละด้วย พาไปด้วยอ่ะใช่ไหมละให้เจอนะ นี่ไหมนี่พาไปพาไป ใช่ไหมใช่ไหมว่ามันอนุญาตนะมันทำยากอยู่นะ ง่ายๆคุณก็ขึ้นนี่ก็ได้ เดี๋ยวนะ มาจริงสิ นี่ขึ้นแล้ว เมื่อก่อนมันเคยได้ชีวิตนะเพราะว่ามันชิ้นเครื่องหนาวใหญ่นะที่ใหญ่มากมันไม่รัดแล้วก็มันไม่มีชีวิตนะครับแล้วคนที่เคยเล่นมันนั่นคือสองพันหน้าสองพันสองพัน สองพันสี่ห้าก็ท่านได้อยู่ครับ ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้ก็ ใช่ไหมนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเฮ้ยทำเธอดิไอโอที่ไอโอไอโอขา เอ้ยไอ้ที่นี่เก่งกูเหรอ แม่งเอ้ยเธอจะฆ่ากูนอนเธอจะฆ่ากูแน่นอน สักว่าแล้ว กูมันนิสัยอ่ะให้กูจะไม่จับมันออกจากเกณฑ์ นิสัยมากเลยนะชอบสันดานเวรเนี้ย เออใช่แม่งละ มานี่เลย ช่วยหน่อย ไป <laughs> ขอโทษที เธอเอาเธอ เธอเข้าได้นะเออเธอได้เอาเธอเข้า มาเข้าหน่อย นี่มาโอเค ไอ้อ่อนหนึ่งฮะแม่ง อันนี้น่าชิเป็นนานๆเพราะว่าน่าเคยนั่งนั่งนั่งชิเป็นนานใช่ไหม ได้ไหม นี่นั่งมากูมา ไม่ได้ก็เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ไม่ไม่เกิดเฮียอะไรเลย ใช่ไหมไม่ได้เกิดไม่ใช่ของฟรีอะไรเลยใช่ไหมนะครับแค่แค่ได้ชิมเฉย คนที่ทำหน้าก็คือก่อนนั่นแหละดีใจนะครับ อย่างของเขานิสัยไม่ดี คุณคุณช่วยโดนอะไรไหม ถูกกักขังไงล่ะครับ ไม่ไม่แมงเลย เธอกูแข็งเธอทำผัวมันอันนี้คือผัวเพื่อนวะ มาก่อนไปแล้วก่อนเลย <laughs> ไปแล้ว โอเคคลิปนี้มีแค่นี้นะครับมองมีแค่นี้แหละ แต่ว่าไอ้รู้ไอ้รู้มีอะไรบ้างก็ไปเล่นเองนะครับเข้าใจไหม จะเรื่องก่อนอะไรอีกอันนะครับบ๊ายบาย ไปเอะไปเล่นเองนะครับเข้าใจไหม มีบ้าง